สวัสดีครับเพื่อนนักสะสมผู้นิยมในพระเครื่องวัดสมเด็จ <coughs> นะครับ ทีนี้เรามาคุยนะครับหลักการย่นย่อนะครับ ของพระสมเด็จเนี่ยนะครับ ย่นย่อยุบ นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ พระสมเด็จนะครับ ที่เป็นเนื้อผงเนี่ยนะครับ โดยธรรมชาตินะนะครับ จะมีความยุบย่นย่อลงนะครับ ที่เราเห็นปัจจุบันเนี้ยนะครับ เห็นด้วยตาเนี่ยขนาดองค์เท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรนะ สสารใน โลกนี้นะครับที่จะไม่ยุบย่นย่อนะครับ มวลสารสสารต่างๆเนี่ยนะครับ จะไม่มียุบย่นย่อนะครับ เกิดจากกระบวนการนะครับ จุลินทรีย์นะครับ ที่มาย่อยสลายนะครับในองค์พระนะครับ ที่มาย่อยนะครับมวลสารต่างๆในองค์พระไปเนี่ยนะครับ จึงทำให้พระเนี่ยยุบย่นย่อเหลือขนาดนี้นะครับ ทำให้พระนั้นมีความแข็งแกร่งเหลือแต่ผงล้วนๆนะครับ มวลสารที่เอามาผสมกันเนี่ยเช่นกล้วยน้ำผึ้งน้ำอ้อยนะครับ ที่อยู่ในเนื้อผงเนี่ยนะครับ ก็จะได้ผงล้วนๆนะครับส่วนน้ำผึ้งน้ำอ้อยนั้นก็จะ เหลือนะครับ เหลือเป็นหลักฐานให้เราเห็นเฉยๆนะครับ เป็นก้อนหินแข็งนะ ที่อยู่ในองค์พระเนี่ย ไม่ว่าจะสีสันนะครับ อนินทรีย์หรืออินทรีย์นะครับ ในโลกนี้นะครับ ไม่มีอะไรที่นะครับไม่ย่อยสลาย นะ นะครับ ท่านดูตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างเนี่ยท่อนไม้เนี่ยนะครับเวลาเขาล้มเองเนี่ยนะครับ จุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์ที่อยู่ในธรรมชาตินะครับในอากาศในดินเนี่ย จะเข้าไปย่อยสลายไม้ เนื้อแข็งนะครับใช่ไหม ย่อยจนผุจนเปื่อย นะครับ ใช่ไหม นะครับหลักการเดียวกันครับ พระสมเด็จเนี่ยนะครับ ยุบย่นย่อมานะครับด้วย จุลินทรีย์ที่เข้าไปกัด กินสิ่งที่เป็นอาหารนะครับ จนทำให้พระเนี่ยแข็งแกร่งนะครับ ไม่ต้องผ่านการเผานะครับเห็นไหมท่านสังเกตไหมนะครับเพราะ เขามีอาหารอยู่ในตัวพระนะครับที่เอามาเป็นส่วนผสมนะครับ อย่างเช่นน้ำผึ้งน้ำอ้อยนะครับ ที่เอามาเป็นส่วนผสม นะครับ หรือว่าผงเองนั่นแหละครับก็เป็นอาหารนะครับ ที่ จุลินทรีย์นะครับ สสารอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะไป กัดกินได้นะครับเนี่ยนะครับ จนเราเห็นอยู่เท่านี้นะครับ ที่จริงนะครับ จะต้ององค์ใหญ่กว่านี้ใช่ไหม หนากว่านี้นะครับแต่ด้วยกาลเวลานะครับ สสารอินทรีย์เนี่ยนะครับพวก จุลินทรีย์เนี่ยนะครับ ก็เข้าไปนะครับ ทำให้กระบวนการเนี่ยพระเนี่ยยุบย่นย่อ นะครับ ทำให้พระเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นมาใช่ไหม ใช่นะครับ นั้นหลักการดูผ้าเนี่ยนะครับก็ บางทีมีเนื้อเน่าเพราะเกิดจากนะครับจุลินทรีย์นะครับที่ไปกัดกินตรงนั้นถ้าตรงนั้นมี สารอาหารของเขาเยอะนะครับในองค์พระเนี่ยเขาก็จะไปกัดกินจนเห็นเป็นเนื้อเน่านะครับ หลักการวิทยาศาสตร์ที่เราเอามาใช้นะครับ ในการอธิบายความเป็นมาของพระได้ นะ นะครับ อย่างเช่นเนี่ยนะครับ พระองค์นี้นะครับ เนี่ยนะครับมีนะครับคราบผิวที่ปกคลุมอยู่นะครับเห็นไหม เนี่ยนะ คราบผิวที่ปกคลุมองค์พระเนี่ยก็เกิดจากมวลสารนะครับ อินทรีย์ และจุลินทรีย์ที่เข้าไปกัดกินนะครับ ทำให้พระเนี่ย มีพื้นผิวขึ้นมาปกคลุมนะครับ ทุกอย่างเป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับของธรรมชาตินะ ปกติองค์นี้จะต้องใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ด้วย กรรมวิธีของธรรมชาติเองที่ทำให้พระยุบย่นย่อเหลือ เท่านี้นะครับที่เราเห็นนะครับ ทำให้พระเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นมานะครับโดยไม่ต้องเผา เหมือนพวกชามสังคโลก ในสมัยโบราณนะครับ หรือชามปัจจุบันเนี่ยนะครับจะต้องผ่านการเผาผ่านความร้อนนะครับ เห็นไหม นะครับ อธิบายตามหลักเหตุผลและหลักวิทยาศาสตร์นะครับแม้แต่ต้นไม้เนี่ยนะครับ ที่โค่นในป่าเนี่ยนะครับ ยังโดนจุลินทรีย์นะครับที่อยู่ในอากาศอยู่ในน้ำอยู่ในดินเนี่ยนะครับมากัดกินจนผุจนเปื่อยใช่ไหม ก็เหมือนกันครับมวลสารในโลกนี้นะครับ มีการย่อยสลายไปตามกาลเวลานะครับ แต่สิ่งที่จะเหลือนะครับก็คือองค์พระนะครับเพราะเขาได้กัดกินสิ่งที่เป็นอาหารของเขาไปแล้วนะ นะครับเหลือเป็นองค์พระที่แข็งแกร่งนะครับเนี่ยนะครับ มีคราบผิวเนี่ยขึ้นมาปกคลุมขาวๆเนี่ยนะครับ ก็คือเกิดจากนะครับกระบวนการวิธีทางธรรมชาตินะครับที่มีจุลินทรีย์เนี่ยนะครับเป็นพระเอกนะครับมากัดกินเนื้อพระนะครับ ตรงเน่าๆนะครับก็จะมีอาหารของเขาเยอะหน่อยนะ ตรงที่เราดูว่าเป็นเนื้อเน่าเนี่ยนะ นะครับ เนี่ยนะครับ ยุบย่นย่อนะครับด้วยกระบวนการทางธรรมชาตินะครับ ทำให้ผ้าแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นมานะครับ องค์นี้นะครับก็เป็นนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นะ นะครับ ที่ยังไม่เคยเปิดผิวนะครับเป็นหน้าใหม่ของวงการนะครับหน้าใหม่ของวงการนะครับ ยังไม่เคยโดนเปิดผิวนะครับเดิมๆนะครับเนี่ยองค์นี้นะครับ ทันครับองค์นี้นะครับ ทันท่านสมเด็จโตนะครับเนี่ยนะครับองค์นี้นะครับ สวยนะครับองค์นี้นะครับผ่านกระบวนการนะครับทางธรรมชาติมานะครับจนเราเห็นพื้นผิวเนี่ยมีพื้นผิวคราบปกคลุมอยู่สีขาวนวลๆเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ยังไม่เคยเปิดผิวองค์นี้เลยนะครับ องค์นี้ยังไม่เคยโดนนะครับเปิดผิว ดูแต่เราดูรู้เนี่ย ครับ กับด้านหน้านะครับที่ ยังไม่เกิดนะครับคราบปกคลุมเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับ ด้วยตาเปล่านะครับ มองตาเปล่าเราก็รู้แล้วนะ โอเคครับนะครับก็เป็นวิทยาทานครับ ให้ความรู้กันนะครับ ยุบย่นย่อนะครับตามกระบวนการธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ